สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านจะพามาชมต้นพริกสวนหลังบ้านนะคะ ต้นพริกนี้จะเป็นพริก Black Fire นะคะ เราเพาะเอง ปลูกเองนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เราเก็บไว้นะคะ เขาจะสวยตอนนี้มีแดดเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเดือนมิถุนามันจะเป็นหน้าร้อนของอังกฤษนะคะ อันนี้มิถุนามาวันที่ 10แล้วเนาะ ต้นพริกก็จะสวย ต้นไม้ก็จะสวยนะคะ ต้นไหนที่เขาชอบแดด อันนี้เป็นพันธุ์ของเราเองในสวนนะคะ ก็จะมีที่ไหนเขาเติบโตเอ้ยต้นไหนที่เขาเติบโตเร็วก็จะแบ่งพุ่มแล้วนะคะ ต้นที่เติบโตเร็วก็จะแบ่งพุ่มออกไป ต้นที่เติบโตช้าก็ยังไม่มีพุ่มนะคะ นี่เรามาชมพริกเพาะเอง สวนหลังบ้านนะคะ อันนี้พันธุ์สวนหลังบ้านเนาะ เดี๋ยวเขาก็แตกพุ่มเสร็จแล้วก็จะออกลูกนะคะ บางต้นก็จะเริ่มมีลูกแล้วนะ ต้นเขาจะเล็กๆแบบนี้แหละพันธุ์นี้ พันธุ์นี้ต้นจะเล็กเพราะว่าพอเราเพาะเขาแล้วเราไม่ได้มาทำให้เขาโตไม่เร่งให้เขาโตเนาะเขาก็จะแกนพอเขาแกนเสร็จเจอแดดมาเขาแตกพุ่ม แตกพุ่มเราจะออกลูกเลยนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะมีลูกนะคะ บางต้นก็เล็กบางต้นก็ใหญ่ ยังไม่ไปไหนเลย ดูนี่นะคะ ดูนี่ดูนี่ ต้นเรานะคะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นเกือบ 30-40 ต้นเนาะ อันนี้ก็จะเลี้ยงไปก่อนเนาะ ถ้าเขาแบบที่ไม่พอเราก็จะออกไปข้างนอกกรีนเฮาส์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์หลังบ้าน ใครที่ชอบปลูกพริก ใครชอบปลูกพริก แล้วปลูกไม่ได้กินบอกว่าต้นเล็กนะคะ ดูตัวอย่างสวนหลังบ้านก็ได้นะคะเฉพาะคนที่อยู่ในอังกฤษเนาะที่ว่าปลูกพริกแล้วกลัวไม่ได้กินนะคะ ต้นขนาดนี้ก็ได้กินนะคะ ต้นขนาดนี้เดี๋ยวอีกสักสองเดือนก็ได้เก็บแล้วนะคะ ก็จะอันนี้ก็มิถุนากรกฎาสิงหาก็ได้เก็บแล้วนะคะ พอสิงหาเก็บก็จะกินจนถึงเดือนธันวานะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ได้กินนะคะ อันนี้เขาจะอยู่ยาวจนถึงธันวาเนาะ ธันวาจนใกล้ปีใหม่เขาถึงจะตายนะคะ เราปลูกทุกปีเนาะเราปลูกมานี่7 ปีแล้วนะคะ แบบนี้ ตัวที่ซื้อพันธุ์มาจากการ์เด้นก็มี ต้นที่ซื้อพันธุ์มาจากไอ้เพื่อนบ้านหรือเพื่อนชาวสวนเพื่อน YouTube ก็มีนะคะ แต่เราจะมาให้ดูพริกที่เราเพาะเองปลูกเองเนาะ ที่ทุกคนกลัวว่าจะไม่ได้กิน ทำไมต้นเล็กจังเลยเดี๋ยวหนาวมาอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเราจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่คลิปที่ผ่านๆมาก็มีแล้วเนาะเราทำคลิปมาก็เกือบ2 ปีแล้วนะคะก็มีแล้วนะให้สังเกตดูนะคะคลิปเก่าๆเรา แต่คลิปปีนี้เราก็จะทำแบบไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยพูดไปเรื่อยๆเผื่อใครติดตามเราตลอดจะรู้ว่า เราจะอัปเดตในสวนว่าเรามีอะไรปลูกอะไรใครที่เข้าติดตามมาเรื่อยๆนะคะถ้าติดตามมาเรื่อยๆจะเห็นว่าได้กินนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเอาสูตรเราไปใช้ก็ได้เนาะเราก็แบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันกันใน YouTube เนาะ ใครที่ติดตามช่องเราก็อย่าลืมมาเอาเคล็ดลับการปลูกพริก หรือว่าปลูกแล้วกลัวไม่ได้กินเนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้นะคะอย่างเงี้ย กลัวอุ้ยต้นเล็กจังเลยสวนหลังบ้านจะได้กินไหมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะได้กินแน่นอนนะคะ ทุกต้นได้กินแน่นอนนะคะพอเดือนสิงหามาได้เก็บลูกแน่นอนเนาะ เขาก็จะมีลูกไปตั้งแต่สิงหาจนถึงธันวานะคะเราก็กินไปเรื่อยๆตั้งหลายเดือนนะคะไม่ต้องกลัวเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียปุ๋ยเสียคอมฟอร์ตเสียแรงฟรีไม่มีนะคะได้กินไปเรื่อยๆเอาคลิปเราเนาะมาใครมาดู เนี่ย ใครติดตามเข้ามาดูก็ติดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เราอัปเดตมาตั้งแต่ เราเริ่มเพาะนะคะถ้าใครสังเกตให้สังเกตของปีนี้นะคะตั้งแต่เราเริ่มเพาะ เขาก็จะประมาณนี้นะต้นที่สวยสุดที่ประมาณ ต้นที่สวยสุดตอนเราเพาะคือทากกินหมด ล็อตนั้นคือทากกินหมดนะคะอันนี้คือล็อตที่2ที่ว่าเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วเราก็ ทากคือไม่กินแล้วมันไม่สวยมันไม่มีใบมันไม่สวย ก็เลยรอดมาก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้เราเพาะเราไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เนาะอันนี้คือสวยสุดแล้วนะคะ แล้วก็ตามมาต้นเล็กอย่างเงี้ย คือทุกต้นได้กินนะคะสวยสุดก็ได้กินเร็ว ต้นที่ขี้เหร่สุดต้นเล็กสุดก็ได้กินอยู่ดีนะคะอย่างเงี้ย ก็จะมีต้นไม่สวย ก็ได้กินนะคะได้แดดมาอย่างเงี้ยยืนยังร้อนเลย นี่ต้นนี้ก็ต้นเล็กนะ ต้นเล็กกว่าเพื่อนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยต้นเล็กกว่าต้นนี้ ดูครึ่งหนึ่งเลยนะได้กินนะคะไม่ต้องกลัวนะได้กิน อันนี้เขาเริ่มพอแดดมาเขาเริ่มแล้ว พอแดดพอเขาอันนี้อีกนิดนึงเขาก็ออกดอกเพราะว่าต้นนี้เขาเตรียมออกดอกต้นนี้ก็เท่ากันมีเพื่อนเขาอยู่นะแต่ว่ามันเริ่มออกดอกเราให้เพื่อนเขาไปเลี้ยงแล้วนะคะ ของเราก็เริ่มเหมือนกันตรงเนี้ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเดี๋ยวก็แทรกออกมานะจะเป็นต้นจะเป็นดอกเขาเนี่ยต้นเนี้ยมันมีอยู่ 2-3 ต้นที่แทรกแต่มีที่ให้เพื่อนเขาไปคือมันเป็นดอกออกมาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้นเล็ก ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กินนะคะ อันนี้คือของสวนหลังบ้านเพาะเอง เรามาอัปเดตให้ดูเนาะ รับเอให้ดูช้าๆเลยค่ะ คลิปทั้งคลิปนี้ให้แค่ต้นพริกสวนหลังบ้านไปเลยนะคะนี่ใครกลัวว่าจะไม่ได้กิน ขี้เหร่ขนาดไหน ต้นเล็กขนาดไหนยังอยู่ในกระถาง ปัญหานี้ไม่ต้องกลัวนะคะเขาทำปกติ คือเพาะปกติอยู่แบบนี้ปกติไปก็ให้เขาอยู่ของเขาไปแบบนี้นะคะ เพราะเขาอยู่ไปแบบนี้ เพราะเขาจะเริ่มแตกหน่อแต่พุ่มของเขาตามพันธุ์ของเขาไปเอง เราก็ไม่ต้องกลัว ใครสนใจพริกพันธุ์พริกบ้านเราก็สั่งได้นะคะ คือพอมาเห็นแล้วสนใจเนาะต้นมันเล็ก แต่ก็ยังได้กิน คือเราก็เริ่มเพาะตั้งแต่เดือนมีนาเดือน แล้วแต่เพาะธันวามกรามีนาคือเริ่มเพาะได้แล้วนะคะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครดูแลดี ใครดูแลดีแล้วต้นเขาจะรอดขนาดไหน อันนั้นคือปัญหาของแต่ละคนเนาะ เราพร้อมเราก็มีความอุ่นมีอะไรเราก็พร้อมแล้วก็ มันก็ได้เร็ว แต่ถ้าเราไม่พร้อมอย่างเงี้ยคือ ไม่ใช่ว่าเราไม่พร้อมนะ อันแรกคือเราชะล่าใจอะเราชะล่าใจเราคิดว่าเราเอาดินคอมฟอร์ตนี่แหละดินใหม่นะจากถุงเลยนะ เราเอาไปเราคิดว่ามันไม่มีตัวทากตัวอะไร แต่ไม่รู้ว่าตัวทากไข่จากตรงไหนนะคะ ที่เราเอาไปเพาะเสร็จแล้วเขากินของเราล็อตนั้นกินไปเลย เราก็คิดว่ามีตัวเดียวอะเราพอมีตัวเดียวเรากำจัดไปแล้ว มันก็ยังมีอีกมีอีกเราเอ๊ะทำไมของเราไปอย่างเงี้ย หรือบางคนเพาะแล้ว ร้อนบ้างเย็นบ้างมันก็เป็นแบคทีเรียขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ตายได้ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เราเพาะขึ้นตรงไหนก็ไม่เป็นไร แต่อย่างช้านะให้เพาะตอนเดือนมีนานะคะ อันนี้ของเราเดือนมีนาเนาะ อันนี้ของเราเดือนมีนาขึ้นช้าสุด ขึ้นช้าสุดพอเขาขึ้นแล้ว มันก็จะมีวิธีไปอบไปอะไรเขาให้เขาโตเร็ว แต่เราไม่ได้ทำเราปล่อยตามธรรมชาติเลย เราปล่อยตามที่เราปล่อยตามที่เรามีเราอุปกรณ์เรามีอะไรเท่าไหร่แค่นั้นนะคะ เราไม่ได้ใส่ใจด้วยเนาะเพาะทิ้งไว้ เราก็จะมาเร่งเอาเดือนนี้นะคะพฤษภามิถุนา พอพฤษภาเราออกจากที่เราเพาะเรามาไว้ใน greenhouse แล้วพอมิถุนามาเขาก็จะเริ่มเขาจะเริ่มดีดตัว เขาก็ยังได้กินเนาะพอเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาพอต้นสิงหาอีกเดือนนึงนะอะ เขาก็เริ่มละ เลี้ยงไปสักเดือนกว่าๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกดอกเริ่มเก็บลูกอ่อนได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราไม่ได้กินนะคะสำหรับคนที่อยู่อังกฤษ แล้วเราได้กินเราก็ปล่อยใน greenhouse แบบนี้แหละ จนถึงเดือนธันวาเขาถึงจะตายนะคะธันวาถึงปีใหม่ถึงกุมภาเขาถึงจะตายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่าต้นเล็กไม่ได้กินอย่างนั้นโน่นนี่ อันนี้ก็คือปกติเนาะไม่ต้องไปเร่งปุ๋ยอะไรมากมายนะปีที่แล้วเราเร่งปุ๋ย ต้นเล็กเราเร่งปุ๋ยมากเค็มมากอะไรเงี้ยหรือว่ามันมีสารของมันที่มันไม่เนี้ยมันก็จะตาย เพราะฉะนั้นคือปล่อยตามธรรมชาติใจเย็นๆนั่งนุใจชิวๆไปเลยนะคะ อย่างแค่นี้ได้กินแน่นอน เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือต้นที่เราของสวนหลังบ้านเพาะเองปลูกเองเลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้คือเคล็ดลับที่เรามาบอกวันนี้นะคะ คลิปนี้เราก็พูดไปยาวเลยเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุก Subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีเคล็ดลับปลูกผักในสวนหลังบ้านยังไงมาบอกกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ